พี่ไอโอ๊ตทำอะไร ฮะ
ข้าว
เจ้าคือท่ายาให้สั่งย่ำคืน ฮะ โอ้ยเว้าน้ำข่อยนี่เป็นหยัง
คืนไม่ดี
คืนไม่ดี โอ้ไม้สอยมดแดงด้วย นั่งลงขนุน พ่อทายาให้ อุ้ยอาบน้ำตั้งแต่หัวค่ำตัวยังดำเมี่ยมอยู่เลยขนุน ขนุนผิวพรรณดี นั่งลงดีๆ น้ำตาไหลทั้งสองข้างเลย เออ อย่ายีตา อย่ายีตา โอ้โอ้ ทั้งสองข้างเลยน้ำตาไหล ตกมันนานเลยไม่ได้ล้างตาให้สักทีค่ะ เออดูท่านั่ง ท่านั่งน่ารักมากขนุน ดีนะมีไฟสปอตไลท์ส่งแสงสว่างให้นี่ทายามองเห็นชัด โอ้ยจักอีหยังดอกทั้งพุ่น อยากนั่งตรงขาขนุนจังเลย อย่าเอาดินใส่ตาเด้อทายาให้แล้วนี่ อ่ะเขาบอกให้ลุกขึ้นลุกวะนั่น <laughs> ลุกวะเออ อึบเอ้ยโอ้ยหนักก้นอืด เออ เออ โอ้ยจากทางนู้นจากอะไรดอกโนะ ไปไหนครับ ไปไหน แสงสว่างจาก FC มอบให้ครอบครัวของเรานะคะ ใช่ไหมอนาย การกินเหลือเฟือเลยดูวะดูนี่โอ้ อันกินเหลือเฟือเลยขนุนนี่เหยียบทิ้งเหยียบขว้างเลยเนาะ เออ ช้างควานโอ๊ตนี่มีอยู่สามเชือกกินเลือกมาก ขนุนโค้ก พอไอ้แม่วาดกินเลือกจริงๆ ดูอะ เต็มเลย คืนนี้จะได้ดูขนุนนอนไหมนี่ ถ้าแม่ควานไม่หลับสนิทก่อนนี่ จะตื่นจะลุกมาดูขนุนหลับสักหน่อยก็ไม่ได้เนาะตื่นมาสักทีเลย เอ้ยข้าแต่ควานโอ๊ตนอนกอดเกิน นอนกอดไม่ให้ขยับเขยื้อนไปไหนเลย ไม่ได้ดูนายนอน2 คืนละ โอ้ดูน้ำตาไหลเป็นทางเลยดู เออ สวัสดียามเช้านะคะแม่แม่ FC เมื่อคืนว่า จะตื่นมาดูขนุนหลับสักหน่อยโอ้ยหลับยิ่งกว่าขนุนอีกแม่ควาน2 วัน 3 วันแล้วที่ไม่ได้ดูขนุนหลับนี่โอ้วันนี้หมอกหนามากแม่แม่ FC วันนี้หมอกลงหนามากวันนี้บ่งบอกว่า ฝนคือเศร้าสิตกแล้วละปัทนีเห็นโบราณเขาบอกว่า ถ้าหมอกลงหนาน่ะฝนมันจะหยุดตก อันนี้ก็จริงหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะนี่ วันนี้ก็มาเหมือนเดิมแม่แม่ FC มาตัดหญ้าให้ช้างนะคะนี่ ผ่านบริเวณพระครูประกรรมนะคะ ปักคุ้มครองพ่อพ่อแม่แม่ FC ครอบครัวพลายศิริมงคลพลายโค้ก ให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะคิดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังคำปรารถนานะคะ การงานการเงินราบรื่นนะคะ ไม่มีอุปสรรคใดมาขวางกั้น มาดูช่วงเช้านะคะ ผ่านตรงที่บริเวณขนุนตกมันโอ้คิดถึงลูกชาย <laughs> คิดถึงขนุนเวลาเห็นแม่ควานมาวิ่งตามรถ ขอกินหญ้าด้วยขอกินหญ้าด้วยอะไรประมาณนี้ วันนี้บรรยากาศดีมากเลยวันนี้เสียดายไม่ได้ถ่ายทุ่งนาให้ดูแม่แม่ FC หามุมไม่ได้ หามุมบัไดพ่อเทือก็เลยมาได้มุมนี้ แต่วันนี้ น้ำค้างลงเยอะมากวันนี้น้ำค้างลงเยอะมาก เอาบรรยากาศยามเช้ามาฝาก FC นะคะอันนี้ก็ประมาณ6 โมงเช้านะคะนี่6 โมงเช้า ทุ่งนาสวยมากเลยที่ทุ่งนา ไม่ได้ถ่ายให้ดู วันนี้มาเร็ว ไม่รู้ว่ามีคนขโมยเห็ดไปหรือยัง เมื่อวานได้4 ดอกไม่สี่ดอก5 ดอกเห็ดไข่ เห็ดไข่บรรยากาศยามเช้าก็จะประมาณนี้นะคะแม่สิ สงสัย หมดฝนแล้วมั้ง บรรยากาศอย่างนี้คิดถึงหน้าหนาว ชอบหน้าหนาว ชอบนอนกอดควานโอ๊ต <laughs> หน้าหนาวชอบนอนกอดควานโอ๊ตควานโอ๊ตชอบกอด เช้ามาก็ได้ยินเสียงนกเสียงกาอยู่ที่บ้านได้ยินแต่เสียงไก่ขันโอ้ยหนวกหูไก่ขัน ได้ยินเสียงไก่ขันได้ยินเสียงแม่ควานดีกว่าแม่สิ ไก่ขันมันไม่เพราะเท่าเสียงแม่ควานหรอกเสียงแม่ควานเพราะกว่า ตัดหญ้ามาตัดหญ้า ตัดหญ้าพอเป็นกระสายเส้นแม่สีได้ออกกำลังกายช่วงเช้ามันรู้สึกว่า ร่างกายมันโล่งอ่ะ มันไม่ได้ตัดนี่มันยังไงไม่รู้ทึกๆทึงๆยังไงไม่รู้ วันนี้อย่าลืมนะคะแม่ซีเข้ามาสนับสนุนกล้วยให้กับ ช้างครอบครัวเราได้นะคะต้อนรับขนุนกลับบ้านด้วย มีแต่ดอกจูมแม่ซี3 ดอก3 ดอก ยังไม่บานเลย นอนตื่นสายบ่เมื่อเช้านี่คือบ่บานนี่ เห็ดนี่ก็ได้เดี๋ยวไปดูทางนั้นก่อน วันนี้จะมา เมื่อวานตัดไว้นะคะควานโอ๊ตเอาไปไม่หมดวันนี้จะไปตัดฝั่งนู่น ชอบมาตอนเช้าแม่ซี ที่มานี้ไม่ใช่อะไรหรอกมาหาเห็ด <laughs> ก็จะได้ตัดหญ้า ก็จะได้ตัดหญ้ามาหาเห็ดก่อน เมื่อวานน่ะดีนะที่แม่ควานเก็บไปก่อนถ้างั้นอุ้ยมีคนเก็บไปแน่นอนเลย มีคนเข้ามาด้วย สันนะผู้ใดเก็บเห็ดคอยด่าเลยแล้วคอย สวนคงคอยเนาะ ไปดูตรงนี้ก่อน ไม่มีเลย เงียบซิลี ได้3 ดอกมานี่ ถ้าบานของ ดอกจูม ตัดหญ้าดีกว่า ปั๊มมี่ทำกับข้าวเองวันนี้ ทิศขึ้นแล้ว บรรยากาศยามเช้าที่แปลงหญ้านะคะนี่ อย่าลืมเข้ามาสนับสนุนกล้วยต้อนรับขนุนด้วยนะคะ เก็บเห็ดก่อน โอ้ยหมูเขากับบ้านบ้านให้เนาะ3 ดอก มันไม่โตหรอก ถ้าเราเห็นแล้ว ถ้าเราไม่เก็บเอาไว้ถึงเย็นมันก็ไม่โตเลยสิ ตัดหญ้าก่อนนะคะ ตะวันไล่ตูดแล้วนุ่น เฮ้ย โล่งตัวแล้วเหงื่อออก รกมากแม่ FC วัชพืชขึ้นเต็มเลย แต่ตัดง่ายอยู่ต้นมันไม่ล้มนะคะนี่ ไปแค่นี้ ต้นใหญ่มาก เหมาะสำหรับการปลูกมากเลยแม่ FC เห็นต้นแล้วก็อยากปลูก โอ้ย ไม่อยากปลูกหรอกขี้เกียจแล้ว เห็นต้นแล้วควานออสอยากปลูก นี่ บอกแล้วว่าควานเต้ยไม่อยู่แม่ควานงานเข้า บอกแล้วบอกแล้วมีควานเต้ยไว้ข้างกายดีที่สุด งานไหนหนักเราก็สบาย ช่วยกันต่อไปแม่ FC ช้างเลี้ยงคนคนก็เลี้ยงช้างนะคะ ต่างคน ต่างช่วยเหลือ ต่างอาศัยซึ่งกันและกัน เราเลี้ยงเขาดีเราก็ได้สิ่งตอบแทนมา เข้ามาในชีวิตดี ถ้าเราเลี้ยงเขาไม่ดีแบบอดอดอยากอยากเราก็จะได้เหมือนที่เราเลี้ยงเขาอดอดอยากอยากเหมือนกัน บารมีพระครูประกรรมคุ้มครอง ปกปักรักษาพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ เดี๋ยวกลับบ้านแล้ว7 โมงกว่าแล้วเดี๋ยวไปส่งนักเรียนต่อทำกับข้าวอีก ที่อยากมาตัดช่วงเช้าๆก็เพราะอย่างนี้แหละแม่ FC อากาศมันไม่ค่อยร้อน ตอนนี้อากาศ พระอาทิตย์ ส่องแสงแล้วฮ้อนแล้ว วันนี้จะร้อนมากแม่แม่ FC เพราะว่า น้ำค้างมันลงเยอะ วันนี้ร้อนจริง ๆ วันนี้ ไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ ช่องของแม่ควานนะคะ นี่ไม่ใช่ช่องของควานออส เย็นนี้5 โมงเย็นอย่าลืมเข้ามาสนับสนุนกล้วยต้อนรับพลายขนุนนะคะแม่แม่ FC สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ